สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Voice เสียงประชาชนกับดิฉันเบญจรัตน์ฉลองธนเดโช คุณผู้ชมคะปัญหาน้ำที่ใช้ในการเกษตรนับว่ามีความสำคัญมากกับเกษตรกรในแต่ละภาค พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระอัจฉริยภาพกว้างไกล ได้มีสายพระเนตรถึงความสำคัญของเกษตรกรในจังหวัดปราจีนบุรี และได้ทรงมีพระราชดำรัสให้กรมชลประทาน ได้พิจารณาวางโครงการชลประทานแบบประเภทอ่างเก็บน้ำห้วยสมง ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยนางสาวจิตราพรหมชุติมา ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี และกรมชลประทาน รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันสนองโครงการพระราชดำริ ให้ประชาชนและเกษตรกรนะคะได้มีการใช้น้ำอย่างยั่งยืนและถาวร ดังนั้นทางรายการและสื่อมวลชนส่วนกลาง ก็ได้ให้ความสนใจและลงพื้นที่ไปที่จังหวัดปราจีนบุรี และเข้ารับการฟังบรรยายสรุปจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี รวมไปถึงดูพื้นที่การก่อสร้างโครงการ และไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้สำหรับภาพบรรยากาศทั้งหมดจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะรวมทั้งท่านประธานที่นำคณะสื่อมวลชนทุกแขนงได้มาเยี่ยมเยียนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ฉะนั้นในนามของจังหวัดปราจีนบุรีรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับที่ได้การต้อนรับสื่อมวลชนในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่สื่อมาได้ขนาดนี้นะคะถึง แปดสิบ ท่านด้วยกันนะคะท่านก็มาเยี่ยมเยียนปราจีนบุรีก่อนก่อนที่จะคุยกันเรื่องห้วยสมงขอเล่านิดปราจีนปราจีนบุรีนั้นก็จะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล แต่อาจจะมีปัญหาติดตรงรังสิตนิดนึงค่ะ จริงๆก็ใช้เวลาแล้วก็ประมาณ สอง ชั่วโมงถึงนะคะ จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนั้นจะเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่เรียกว่าเป็นเมืองที่ เอ่อ ไม่ไม่ไม่ฉูดฉาดเหมือนชลบุรี ขนาดเดียวก็ไม่เงียบฉี่นะคะ ก็เป็นเมืองกลางๆนะคะ ขนาดเล็ก แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นเมืองอะไรนะคะเอ่อวุ่นวายนะคะแต่ขนาดเดียวบางส่วนก็จะเป็นเมืองอุตสาหกรรม อย่างเช่นอำเภอศรีมหาโพธิ์กบินทร์บุรี ส่วนเมืองที่เป็นเมืองที่อำเภอที่เป็นเมืองของไร่สวนพืชสวนก็จะอยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ฉะนั้นก็คงนำเรียนนะคะว่าหลายๆท่านก็มาเพื่อที่จะมาเผยแพร่การประชาสัมพันธ์โครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็คงนำเรียนว่าโครงการนี้ก็เป็นพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งท่านมีพระราชดำริตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ทรงรับทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับปัญหาอุทกภัยและก็ปัญหาเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นในจังหวัดปราจีนบุรี ด้วยเหตุนี้พระองค์พระองค์ท่านก็เลยมีแนวพระราชดำริว่าน่าจะมีการพิจารณาการสร้างเขื่อนขึ้นมาจำนวนสามเขื่อนได้แก่เขื่อนห้วยประปรง เขื่อนห้วยยางและเขื่อนห้วยสมงซึ่งในการดำเนินการนั้นก็ได้มีการดำเนินการ เอ่อเรื่อยมานะคะจนกระทั่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบก็คงนำเรียนค่ะว่าโครงการห้วยสมงนั้นเป็นโครงการชลประทานขนาดใหญ่ แล้วก็คงเป็นโครงการของกรมชลประทานที่มีอยู่ ในปัจจุบันนี้ก็มีโครงการนี้โครงการเดียวของพระองค์ท่านนะคะ นอกนั้นก็ยังไม่มีโครงการขนาดใหญ่อย่างเงี้ยอยู่ที่จังหวัดอื่นเลยมีอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบันก็คือโครงการอันเดียวเพราะฉะนั้นกรมชลประทานนั้น จะทำงานถวายท่านอย่างมากเพราะรู้ว่าเป็นโครงการ อันเดียวแล้วที่พระองค์ทำที่พระองค์ท่านทรงมีดำริขึ้นมาตรงนี้ โครงการห้วยสมงนั้นจะเป็นโครงการที่อยู่ในอำเภอนาดีนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในแก่งดินสอแล้วก็อยู่บางส่วนก็จะอยู่ในที่อำเภอของกบินทร์บุรี โครงการห้วยสมงถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะรองรับน้ำได้ประมาณเก้าร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะคะในพื้นที่จะช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ หนึ่งแสน กว่าไร่ ตรงนั้นก็จะช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งและก็อุทกภัยที่เกิดขึ้นในอำเภอ นาดีกับอำเภอกบินทร์บุรี
นางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้กล่าวต้อนรับสื่อมวลชนทุกแขนงไปแล้วพร้อมกับการบรรยายโครงการพระราชดำรินะคะในช่วงหน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวิดีทัศน์พร้อมกับฟังบรรยายจากคุณโกวิทเพ่งวานิชรองเลขาธิการกปรและคุณสุรชัยจิวสุรัตน์ผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างเจ็ดกรมชลประทานแล้วก็ไปดูการระเบิดหินเพื่อสร้างเขื่อนค่ะสำหรับช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
ส่วนมากอย่างที่ผมปลูกปาล์มนี่ปาล์มมันก็จะแห้งแล้งมันก็เกิดไม่มี ไม่มีน้ำอย่างนี้แล้วมันก็จะแห้งแห้งแล้วมันจะเสียเสียเสียเวลาการการออกลูกการออกดอกออกลูก เอ่อแล้วแล้วอย่างคนทำนานี่ข้าวเขาก็จะจะเหี่ยวจะ คือว่าจะเหี่ยวจะตายอย่างนั้นอ่ะ
ช่วงแล้งๆอ่ะมันไม่ค่อยมีน้ำแต่ทีนี้ พวกอบตเขาก็มาทำน้ำประปาให้เออค่อยยังชั่วหน่อยแต่มันก็ขาดเหมือนกันนะคะหน้าแล้งเนี่ยถ้าติดห้วยติดอะไรก็น้ำท่วมค่ะ
ทั้งลูกบ้านทั้งผมก็เห็นดีด้วยแล้วก็ ในตำบลแก่งดินสอหรือทั้งจังหวัดปราจีนเนี่ยรู้สึกเขาเขาพอใจกันมากแล้วพวกผมก็ยอมเสียสละที่ว่าอยากจะให้ คนกลุ่มล่างเขามีน้ำมีอะไรใช้กัน แล้วก็การเกษตรเขาก็จะสบายขึ้น ทำนาทำอะไรเขาก็จะดีขึ้นนะ ก็คิดว่าถ้าได้อ่างลูกนี้ทางปราจีน ทางจังหวัดเขาก็คงคิดว่าเขาก็จะ ได้ใช้น้ำดีหน่อยคือว่าจะได้ใช้ผลประโยชน์น้ำในอ่างลูกนี้ครับ
โครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วตามพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวถึงหกครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาโดยให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการชลประทานประเภทอ่างเก็บน้ำในลุ่มน้ำห้วยพระปรงและลุ่มน้ำห้วยสมง ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปราจีนบุรีหรือแม่น้ำบางปะกงเพื่อแก้ไขและบรรเทาความทุกข์ยากให้กับชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้ที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำทุกรูปแบบมาเป็นเวลานาน ทั้งน้ำท่วม น้ำแล้ง น้ำเค็มรุกล้ำ และน้ำเน่าเสีย โครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปราจีนบุรีเป็นโครงการอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ มีเป้าหมายที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อรองรับกิจกรรมการใช้น้ำต่างๆและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำของระบบชลประทานได้มากยิ่งขึ้นโดยมีรายละเอียดของโครงการประกอบไปด้วย อ่างเก็บน้ำตั้งอยู่ในเขตตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีขนาดความจุประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรพื้นที่อ่างเก็บน้ำ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ระดับเก็บกักน้ำต่ำสุด สามสิบสองจุดสอง เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางระดับเก็บกักน้ำปกติ สี่สิบแปด เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง มีอาคารหัวงานเป็นประเภทเขื่อนดินระดับสันเขื่อน ห้าสิบสาม เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางความกว้างสันเขื่อนดิน เก้า เมตรความยาวประมาณ สามพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เมตรความสูงเขื่อนจากท้องน้ำประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า เมตรมีอาคารประกอบหัวงานอาทิอาคารระบายน้ำล้นและท่อระบายน้ำลงลำน้ำเดิมตั้งอยู่บนฝั่งซ้ายของเขื่อนท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายและฝั่งขวาทำนบดินปิดช่องเขาต่ำสองแห่งพร้อมด้วยระบบส่งน้ำและระบบระบายครอบคลุมพื้นที่ชลประทาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไร่ในเขตอำเภอนาดีและกบินทร์บุรี แต่เนื่องจากพื้นที่โครงการบางส่วนตั้งอยู่ในแนวขอบเขตรอยต่อของอุทยานแห่งชาติทับลานและอุทยานแห่งชาติปางสีดาคิดเป็นพื้นที่รวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ไร่ได้รับการประกาศเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงทำให้โครงการต้องหยุดชะงักไปและต้องมีการศึกษาความเหมาะสมโครงการอีกครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กรมชลประทานได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมฉบับใหม่โดยศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้านไม่คำนึงถึงประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจอย่างเดียวศึกษาแนวทางเลือกอื่นเพื่อให้ได้อ่างเก็บน้ำและไม่ให้น้ำท่วมถึงส่วนที่เป็นมรดกโลกถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ศึกษาความเป็นไปได้ในการลดระดับสันเขื่อนลงหรือแก้ไขการออกแบบอ่างในทางวิศวกรรมเพื่อมิให้น้ำท่วมพื้นที่ส่วนที่เป็นมรดกโลก จะเห็นได้ว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนที่อาจเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการเป็นสิ่งที่กรมชลประทานให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยทำการศึกษามาแล้วอย่างต่อเนื่องและละเอียดรอบด้านซึ่งในปัจจุบันจากการสำรวจสภาพพื้นที่จริงก็พบว่าในส่วนของพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ไร่นั้นสภาพทั่วไปส่วนใหญ่ราษฎรได้เข้าปลูกต้นยูคาลิปตัสคงเหลือพื้นที่ป่าน้อยมาก ส่วนอุทยานแห่งชาติปางสีดาเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ไร่มีพื้นที่ส่วนหนึ่งราษฎรได้บุกรุกเข้าปลูกต้นยูคาลิปตัสบางส่วนสภาพป่าที่เหลืออยู่เป็นป่าดิบแล้งและป่าไผ่จึงทำให้ไม่ส่งผลกระทบต่อป่าไม้ในเขตอุทยานมากนัก อย่างไรก็ตามเพื่อแก้ไขผลกระทบด้านนิเวศวิทยาและป่าไม้กรมชลประทานจะได้ฟื้นฟูและปรับปรุงพื้นที่และปลูกป่าเพิ่มเติมในอุทยานทั้งสองแห่งรวมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ในส่วนผลกระทบจากการก่อสร้างโครงการต่อราษฎรที่อาศัยในพื้นที่อ่างเก็บน้ำประมาณ หกร้อยสี่ ครัวเรือนกรมชลประทานจะได้จ่ายค่าชดเชยที่ดินและทรัพย์สินในอัตราที่เหมาะสมและเป็นธรรมโดยคำนึงถึงความยุติธรรมค่าเสียโอกาสและการสูญเสียทางจิตใจ ซึ่งจากการศึกษาพร้อมทั้งหาแนวทางแก้ปัญหาของลุ่มน้ำปราจีนบุรีแห่งนี้อย่างรอบด้านตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาของกรมชลประทานจึงทำให้เชื่อมั่นได้อย่างยิ่งว่าหลังการก่อสร้างโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเสร็จจะสามารถยังประโยชน์ได้อย่างมากมายนอกจากจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำปราจีนบุรีและลุ่มน้ำบางปะกงตอนบนแล้วน้ำต้นทุนที่เก็บกักได้ยังนำมาใช้ด้านการชลประทานสำหรับพื้นที่เกษตรกรรมการอุปโภคบริโภครวมทั้งรักษาระบบนิเวศผลักดันน้ำเค็มและน้ำเน่าเสียในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกง น้ำคือทรัพยากรที่มีค่าและถือว่าเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนการก่อสร้างโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำรินับเป็นอีกหนึ่งความพยายามในการนำน้ำที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างสูงสุดแทนการปล่อยให้ไหลทิ้งลงทะเลไปโดยเปล่าประโยชน์จึงเป็นเรื่องที่ควรช่วยกันคิดช่วยกันตัดสินใจว่ามีความสำคัญและจำเป็นหรือไม่บนพื้นฐานของการพัฒนาที่ต้องทำควบคู่ไปกับการอนุรักษ์อย่างเหมาะสมและสมดุล
ว่าเราจะบูรณาการแผนอะไรก่อนอะไรอะไรต่างๆซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอุทยานเนี่ยเรา เราก็จัดสรรงบประมาณไว้ให้ในการก่อสร้างไอ้ถนนกั้นป่าถนนป้องกันและการฟื้นฟูสภาพป่าโดยใช้แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธารอะไรต่างๆเนี่ยเราเราคือคือเราพยายามหารือกันตลอดแล้วคำเนี่ยพูดมานานตรงนี้ก็แล้วก็กบลก็ มาอยู่ด้วยผมก็ได้มาน้องก็มาก็ ครับจะช่วยกันดูครับผมคิดว่า ก็ดีแล้วเราแล้วช่วงนี้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันดูด้วย ผมว่าสิ่งแวดล้อมสำคัญ
วิดีทัศน์โครงการพระราชดำริห้วยสมงและการระเบิดหินเพื่อสร้างเขื่อน คุณผู้ชมก็ได้ชมไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าเราจะไปฟังเสียงของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้าง และฟังเสียงของคุณสุรชัยจีวสุรัตน์ผู้อำนวยการสำนักการก่อสร้างเจ็ดกรมชลประทาน พูดถึงการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบสำหรับช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ
ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน
ว่าพื้นที่ที่อุทยานทับลานเนี่ยจริงๆมันคืออะไรซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ราษฎรปลูกทั้งหมดครับ เป็นยูคาลิปตัสไม่มีสภาพโครงการอยู่ด้วยกันนะโครงการสายน้อยสายใหญ่กับโครงการวังพญาคานแต่ปรากฏว่ามันอยู่ในพื้นที่มรดกโลกกรมชลประทานก็ต้องยุติออกไปนะครับส่วนส่วนจากมาจากพระพรหมเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ราบก็เป็นพื้นที่น้ำมันแผ่มาเฉยๆถ้าฝนตกทางสระแก้วเยอะมันก็จะมาถึง นะครับ ครับเอ่อเมื่อสักปีหรือสองปีก่อนเนี่ยมีปัญหามากครับเรื่องน้ำน้ำดิบที่จะทำน้ำประปาเนื่องจากว่าน้ำทะเลขึ้นมาถึงแถวบ้านสร้างแล้ว เมื่อเช้าก็มาชี้แจงปรากฏว่าที่เขาไม่ยอมเซ็นเพราะว่ามันเป็น เป็นปัญหาภายในของเขาเองเป็นครอบครัวของเขาซึ่งทุกคนแย่งชิง
ทางโรงเรียนกาสอนนะครับมีความยินดี เป็นอย่างยิ่งครับที่ สื่อมวลชนนะครับได้ให้เกียรติทางโรงเรียนกาสอนนะครับได้แวะเข้ามา ชมโครงการพระราชดำริขององค์สมเด็จพระเทพนะครับ ก็ผมเองชื่อแดงมาลสีนะ หรือจะเรียกว่าลุงแดงก็ได้ซึ่งโรงเรียนกาสอนเรานะครับก็มีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสิบไร่ สามงานแปดสิบเอ็ดตารางวา นะครับตั้งอยู่พื้นที่ตำบลศาลาลำดวนและตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ โรงเรียนกาสอนเป็นโครงการพระราชดำริ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยพระเมตตาอันสูงสุด สุดที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ที่พระองค์ทรงเมตตานะครับให้มูลนิธิชัยพัฒนาสร้างโรงเรียนกาสอนขึ้นมานะครับ
ย้อนกลับไปเมื่ออดีตกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา ภาพชาวนาจูงกระบืออยู่ตามท้องไร่ท้องนา มีให้เห็นอยู่เจนตา เมื่อมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามา การทำนาก็ได้เปลี่ยนไป จากที่เคยใช้กระบือทำไร่ไถนา มาเป็นใช้เครื่องจักรอันทันสมัยแทน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะสืบสานวัฒนธรรมความเป็นอยู่ ความเอื้อเฟื้อ ความมีน้ำใจของคนชนบท ความผูกพันของคนกับกระบือให้ต่อเนื่อง สืบสานจากอดีตสืบทอดสู่คนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน มูลนิธิชัยพัฒนาจึงได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาพลิกผืนดินกว่า หนึ่งร้อยสิบ ไร่ ในพื้นที่ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว จัดตั้งเป็นโรงเรียนสอนกระบือให้ทำนา และได้พระราชทานชื่อว่า โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ นอกจากการฝึกอบรมเกษตรกรและฝึกกระบือทำนาแล้ว โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งล้วนส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตพื้นบ้านของชาวไทย
ครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านครับเดินชมของจริงเลยเนาะครับซึ่งวันนี้ก็ได้จัดโต๊ะจัดเก้าอี้เตรียมไว้รอคิดว่าเวลาพอครับก็เลยเดี๋ยวบรรยายตามกรงอีกรอบหนึ่งครับ ลงในอ่างครับซึ่งในธรรมชาตินะครับเป็ดกาจะจะผสมพันธุ์ตรงที่น้ำไหลเท่านั้นครับเราจำเป็นต้องเปิดน้ำเพื่อกระตุ้นให้เป็ดกาผสมพันธุ์ครับ
ที่ด้านหลังนี้ด้วยเราจะได้เดินไปทีเดียว
หงอนด้านบนจะเป็นลักษณะจุกครับแต่ถ้าเป็นนกยุงอินเดียหงอนด้านบนจะแตกลักษณะเหมือนพัดครับ
สีสัน
ถ้ามีโครงการนี้ก็มีน้ำมีอะไรก็ทำสบายครับ ผลผลิตก็คงดีครับ เพราะว่าทำนาได้สองครั้งครับ ครับจากเดิมครับ ถ้าถ้าทำนาทุกวันนี้ถ้าทำนาปีครับ ทำครั้งเดียวครับ ถ้าว่าถ้ามีเขื่อนมีอะไรมาจะทำได้สองครั้งครับ
ผมไอ้ความเดือดร้อนน่ะเราก็เดือดร้อนครับแต่แต่เราก็จะพยายามครับพยายามเพื่อส่วนรวมนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการครับน้ำครับน้ำเพื่อเพื่อทำการเกษตรครับผมก็ดีใจถ้าเกิดว่าผมได้ขึ้นมาแต่ว่าบ้านผมปลูกใหม่ปลูกใหม่มันก็โอเคครับปลูกใหม่ก็อยู่ได้ถ้าเพราะที่ผมก็ยังเหลืออยู่แต่ก็ต้องปลูกใหม่กันอีกทีนึงครับผม
ท่านครับหมู่เก้าเนี่ยทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเงินที่ หมู่อื่นเขาได้ไปแล้วแสนสอง หมู่นี้ยังไม่มีคำตอบไม่ทราบว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
ง่ายคือคือคือผมว่าคำว่าแสนสองเนี่ยต้องแสนสอง ทั้งหมดหรือเปล่านะครับในการดำเนินการจัดหาที่ดินของของกรมชลประทานนะครับเราใช้มติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธานในการกำหนดราคาที่ดิน นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้ว่าก็จะแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินนะคณะอนุกรรมการจ่ายเงินคณะอนุกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินก็มีนายอำเภอนาดีนี่เป็นประธานก็ได้มีการตรวจสอบทรัพย์สินในพื้นที่นะครับ ในในการประเมินราคาเนี่ยก็เราเราก็เป็นในรูปกรรมการก็ประเมินราคาให้แล้วเราก็มีการตรวจสอบทรัพย์สินค่าต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ชนิดไหนเรามีบัญชีจ่ายนะครับคือที่บอกว่าแสนสองก็เข้าใจว่ารวมค่าต้นไม้เข้าไปด้วย
ครับ
นะครับคือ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 ค่าที่ดินเนี่ยราคาประเมินที่ผู้ว่ากำหนดโดยคณะกรรมการไร่ละ สามหมื่น บาท
ครับ
แต่ในการจ่ายค่าค่าค่าที่ของกรมชลประทานนี่นะครับเราจะจ่ายค่าที่ดินเนี่ยจริงๆเราไม่เรียกค่าดินเราเรียกค่าขนย้ายตามมติคณะรัฐมนตรีเราจ่ายจ่ายค่าต้นไม้ให้ต่างหาก
ครับ
คือถ้าเป็นยูคาเนี่ยเขาก็มีราคาว่ายูคาต้นละเท่าไหร่ไร่หนึ่งปลูกได้กี่ต้นแล้วคูณเงินออกมา แล้วก็บวกค่าไอ้นี่อีก สามหมื่น ก็จ่ายไปนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาราษฎรที่ผู้ได้รับผลกระทบนะครับอันนี้เป็นการเยียวยาคือเป็นการจ่ายเหมือนกับจ่ายค่าเสียโอกาสนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ประชาชนเนี่ยก็ตัดต้นยูคาไปขายได้อีก นะครับคือกรมชลประทานซื้อซื้อสิทธิ์เฉยๆเราซื้อซื้อค่าเสียโอกาสเฉยๆเราไม่ได้ ทรัพย์สินทุกอย่างจะเป็นของราษฎรเหมือนเดิม
แล้วถ้ามีโดนโดนบ้านเราเราต้องมีการทดแทนยังไงครับ
ครับโดนบ้านเราก็คำนวณให้ครับบ้านนี้บ้านหลังนี้ปลูกด้วยอะไรแต่วัสดุแต่ละชนิดชนิด
ไม่เหมือนกัน
มันมีบัญชีหมดครับมันฮะมันมีบัญชีหมดว่า
อย่างอย่างอย่างเป็นปูนทั้งหมด
หลังคา ครับหลังคามุงกระเบื้องอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีเขาก็มีบัญชีให้ว่าตารางเมตรเท่าไหร่ เขามีให้หมดครับจริงๆแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการดำรินะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนนะครับคือผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ได้ได้ปฏิบัติสนองเนื่องเบื้องยุคลบาทพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ราษฎรเนี่ยนะครับข้างในก็มีความจงรักภักดียอมเสียสละนะครับอันนี้นะครับชาวจังหวัดปราจีนบุรีทั้งหมด นะครับควรจะเชิดชูบุคคลกลุ่มนี้ นะครับเป็นผู้เสียสละ นะเป็นผู้เสียสละให้กับ จังหวัดปราจีนทั้งจังหวัดนะครับเนื่องจากเป็น ฮะรวมถึงจังหวัดท้ายน้ำด้วยนะครับคือผู้เสียสละจริงๆเราควรจะเรียกผู้เสียสละไม่ควร
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริห้วยสมงเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์อย่างมากตลอดจนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนบางส่วนก็ยังไม่สามารถตกลงกับทางกรมชลประทานได้ประมาณหกสิบครัวเรือนนะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็เห็นดีและพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการนี้ให้เสร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีดังนั้นทางรายการหวังว่าทางกรมชลประทานและชาวบ้านส่วนที่เหลือจะตกลงกันได้อย่างสมประโยชน์ที่สุดในไม่ช้านี้และวันนี้น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชมเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรืออยากจะให้ทางรายการนั้นนำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็ให้ส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ทางรายการของเราก็ยินดีที่จะนำเสนอตามทุกเรื่องทุกเสียงของประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามาและสำหรับสิบสายแรกที่โทรเข้ามาหลังจากรายการจบค่ะคุณผู้ชมรับไปเลยวัตถุมงคลเอาไว้ไปสักการะบูชากันค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ